สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ซูซูกิมหานครสุวินทวงศ์วันนี้นะครับเราจะพามาชมรถรุ่นหนึ่งครับที่เป็นที่น่าสนใจมากเลยครับก็คือ SUZUKI CARRY นั่นเอง ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับนำมาทำอะไรได้หลากหลายเลยนะครับนำมาสร้างธุรกิจก็ได้ทำนาทำสวนหรือใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับซึ่ง SUZUKI CARRY วันนี้ที่เราจะพามาชมหลักๆ ก็คือแบบ food truck นำไปสร้างเป็นธุรกิจสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้นั่นเองครับแต่ก่อนจะพาไปชมรถแบบ food truck นะครับขอพาไปชมรถเดิมๆกันก่อนว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับซึ่ง SUZUKI CARRY แบบเดิมของเรานะครับจะเป็นแบบรถกระบะอเนกประสงค์นะครับขนาดเล็กตัวรถเดิมจะเป็นรถสีขาวครับแต่ที่พิเศษก็คือสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เกือบ หนึ่ง ตันเลย และก็ด้านหลังสามารถเปิดได้ทั้ง สาม ด้านด้วยทำให้ขนของขึ้นขนของลงได้ง่าย มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับส่วนภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางนั่งสบาย มีเครื่องเสียงแล้วก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่อีกด้วยครับ และเดี๋ยวเราพามาชมคันนี้นะครับ ซึ่งเป็น SUZUKI CARRY แบบ food truck ซึ่งตกแต่งเป็นรถสำหรับค้าขายแล้วนั่นเองครับ การตกแต่งของเราตัวนี้จะเพิ่มสิ่งที่เป็นตู้นะครับที่เรียกว่าตู้แบบ food truck นั่นเองครับ ภายในก็จะมีอุปกรณ์พวกเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันอีกรอบนึงเคาน์เตอร์เอ่ยนะครับ ระบบซิงค์น้ำระบบต่างๆเอ่ยแต่ว่าพามาชมภายนอกก่อนนะครับว่าเราสามารถติดตั้งแบบสติกเกอร์รอบคันได้เลย สติกเกอร์เหล่านี้สามารถออกแบบใส่เมนูใส่ชื่อร้าน แล้วก็สีสันได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ อย่างด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีตู้ ซึ่งเราจะเปิดเป็นปีกนกทั้ง สาม ด้านนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดปิดสำหรับเปิดร้านปิดร้านให้คุณลูกค้าใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็ทนทานแข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่เราจะสามารถเปิดสำหรับการเปิดร้านค้าขายของเราในทุกๆวันนะครับ ลักษณะการใช้งานจะไม่ยากครับ ใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับติดตั้งระบบเคาน์เตอร์ตัว L เรียบร้อยครับสำหรับการค้าขายที่ง่ายแล้วก็เปิดร้านปิดร้านได้ง่าย เราจะมีระบบเคาน์เตอร์ที่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีที่เก็บของ แล้วก็เก็บสัมภาระได้อีกหลากหลายเลย ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นที่สำหรับการล้างนะฮะเราจะมีซิงค์น้ำมีระบบน้ำให้เรียบร้อยครับและมาพร้อมกับระบบไฟไฟส่องสว่างไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะเราจะมาพร้อมกับไฟด้านบนนะครับถึง สี่ จุดเลย สามารถเปิดปิดไฟได้ปกตินะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังจะมีที่เก็บสัมภาระด้านบนอีกด้วยนี่บอกได้เลยว่าใช้งานได้เยอะแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากครับ แถมยังแข็งแรงทนทานเลย ทั้งหมดนี้อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญกันนะครับ สำหรับ Suzuki Carry นะครับที่เป็นรถเปล่า ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนสบายๆ สี่พัน ห้าพัน และสำหรับ Suzuki แบบ Food Truck แบบนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และผ่อนสบายๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นต่อเดือนนะครับ ผ่อนสบายดีกว่าไปเช่าที่ไม่ใช่เป็นของเรา แต่ว่าตัวนี้ครับผ่อนสบายสุดท้ายเป็นของเราเองครับและสำหรับท่านไหนที่สนใจรถ Suzuki Food Truck หรือว่ารถรุ่นอื่นนะครับ สามารถติดต่อเราที่โชว์รูม Suzuki มหานครออโต้กรุ๊ปตั้งอยู่บนถนนสุวินทวงศ์สังเกตได้ง่าย และสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก้องภพขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ